คอหมูย่างแล้วมันมันเกิน รับไม่ได้ น้ำมันมันเยอะ มันเป็นมันอยู่เนี่ย ก็เลยเอามาเจียวแล้วก็ผัดพริกแกงถั่วซะเลย น่ากินไหมจ๊ะ เราต้องดัดแปลงเนาะ นี่แหละที่ไม่ใส่เม็ดงาก็เพราะอย่างนี้แหละ เพราะว่าใส่น้ำมันงาเอา เราจะได้มาทำเป็นอย่างอื่นได้ เนาะคอหมูย่าง เอาอยู่ตรงที่มันเป็นมันกับหนังนั่นแหละ เอามาผัดพริกแกงกิน ส่วนตรงช่วงเนื้อหน่อยๆก็นี่ แดดออก เดี๋ยวจะรวน ให้ร้อนๆ แล้วก็ทำน้ำจิ้มแซ่บๆจิ้ม กินกับผักดิบ แต่ตอนนี้ได้แล้วผัดพริกแกงถั่ว ถั่วที่ซื้อร้านแขกนั่นแหละ โอเคเรียบร้อยนะจ๊ะ ไม่ใส่ใบมะกรูดหรอกขี้เกียจไปเอา เปลือง ก็ได้แล้วจ้าผัดพริกแกง มันหมู <laughs> บายบายนะจ๊ะ